ครับ สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมเหมือนเดิมครับเฮียไผ่ล้อม วันนี้จะมาดูนี่กัน สมเด็จ หลวงปู่แก้วเกสาโล ก็คือเรียกกันสมเด็จพยหลวงปู่แก้วเกสาโลครับผมใช่ไหม ศิษย์สร้างพยก็ พยนี่ก็คือพระเย็น ก็คือพระอาจารย์เย็น ครับผมอยู่ที่วัดละหารไร่ครับผมเป็นคนจัดสร้าง ในจุดสังเกตของแท้นะเนื้อจะย่นๆมีไหม เนื้อไหมเนื้อตรงนี้ เนื้อด้านหลังใช่ไหม เนื้อด้านหลังน่าจะย่นๆไหม ผมเนี้ยอันนี้ผมเนื้อจะย่นๆนี่นะครับผมเรียกว่าของ นี่ของแท้จะเป็นแบบนี้ครับผม ตรงนี้แบบผิวหิ้งไว้บ้านๆเดิมๆเลยนะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แล้วแต่ว่าเป็นพระแท้ครับผม ใครมีอยากจะแบ่งปันผมก็ ส่งแอดไลน์มาได้ส่งทักเฟซทักไลน์มา โทรมานะครับผม เป็นนิยมเหมือนกันนะสมัยก่อนนี่แพงนะแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ครับผมหลักพันนิดๆผม ขอบคุณมากครับผมอันนี้พระแท้มาตรฐานสากลนะครับพี่ ผมไม่เล่นพระเก๊นะพี่นะครับผม